เขินๆแต่จัดให้ไฮโซโพกร้องเพลงให้อ้ำเสียงนุ่มละมุนมาก พีคตอนหลังร้องเฮ้ยกันหมด ไฮโซโพกร้องเพลงแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เสียงเพราะนุ่มละมุนมาก ตอนหลังทำอั้มพัชราภาและหลายๆคนแอบเซ็ง เจ้าตัวบอกจำเนื้อไม่ได้ มีเวลาว่างให้กันอยู่เสมอสำหรับคู่รักของนางเอกซุปตา อั้มพัชราภากับไฮโซโพกประธานวง ภาพที่ออกมาให้เห็นในช่วงล็อกดาวน์นั่นคือไฮโซโพกลงมือทำอาหารมื้ออร่อยสุดพิเศษ ให้กับอ้ำรับประทานที่บ้าน หรือจะเป็นภาพที่ทั้งสองคน ช่วยกันรังสรรค์เมนูง่ายๆกันอย่างกระหนุงกระหนิง เรียกว่ายังคงเติมความหวานให้กันอยู่ตลอดตลอด ล่าสุดมีภาพน่ารักเกิดขึ้นอีกแล้ว เมื่อไฮโซโพกหวานใจ ทนความคิดถึงไม่ไหวขอไปเห็นหน้าอ้ำพัชราภา แฟนสาวถึงที่บ้าน ซึ่งระหว่างที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เพลินๆนั้น อ้ำได้เปิดเพลงรักสุดโรแมนติกเหมือนเคย ของบอยโกสิยพงษ์ขึ้นมาพร้อมกับบอกให้ไฮโซโพกร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย ซึ่งเจ้าตัวแม้จะดูเขินๆแต่ก็ร้องออกมาด้วยเสียงนุ่มๆสั้นๆ แต่เพราะมาก หลายคนกำลังเคลิ้มเลยโดยเฉพาะอ้ำแต่หากมูมีแอบเซ็งกันไปเลยเพราะไฮโซโพกบอกว่าจำเนื้อไม่ได้ บอกเลยว่าถ้าร้องจบ งานนี้มดไต่ไอจีมันทั้งรังแน่นอน เพราะหวานละมุนจริงๆ ขอขอบคุณภาพอ้ำ underscore พัชราภาไฮโซโพกภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ